สวัสดีค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะ มื้อนี้กลับจากวัดเด้ กลับจากวัดมาแล้วก็ก๊อกๆแก๊กๆอยู่โน่นนั่นนี่ เอาเจาะแอะแจ๊ะ ก็เลยว่า อ้อ ไปเบิ่ง ก็ไปเบิ่งไอ้ โอ้ นี่มันเฒ่าโอมานี่ โน่นนั่นก็คัน โน่นนี่ก็คัน คัน ยอกๆแยกๆเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ อะ ว่ากันไป เว้าม้อยหอยสังนำจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ข่าว ข่าวคือข่าว ข่าว ข่าวโน่นข่าวนี่ ข่าวสารพัดข่าว แต่ว่าโดยการฟังข่าวหรือเสพข่าวต่างๆนะ เฮาต้องมีดุลพินิจเด้พี่น้อง อย่างเช่นเกี่ยวกับพุทธศาสนากับพระสงฆ์องค์พระเจ้านี่ว่าซั่นเถาะ ไผสิข่าวหยังก็ข่าว เฮาก็ฟังหูไว้หูเนาะ ซึ่งเฮาบ่เห็นด้วยหูด้วยตาของเฮานะคะ แต่การสั่งสมบุญ บุญนี่คือหยัง บุญนี่คือการทำความดี แม้นิดคิดดีก็เป็นบุญนะคะ คิดดีทำดีก็เป็นบุญ การเสียสละนิดๆหน่อยๆก็เป็นบุญนะคะ การที่ว่าชื่นชมยินดีกับผู้อื่นก็เป็นบุญ การที่ว่าเห็นเขาเจ้าไปวัดวาอารามนี่ หนึ่ง ผลประโยชน์ที่ได้ สิบ่เว้าหลักธรรมอีหยังเด้อค่ะ สิเว้าในการชีวิต ชีวิตธรรมชาติของชีวิตของมนุษย์เนาะ อายุเฮาก็มากขึ้นจั่งซี้นะ การไปวัดหนึ่งพบปะผู้คน สองเสียสละทรัพย์ที่เฮามีอยู่มาประกอบอาหงอาหาร ไปวัดวาอารามถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ นี่เพื่อสืบทอดอายุขัยของพระพุทธศาสนา ตัวแทนพระสงฆ์องค์พระเจ้าน่ะ เพิ่นก็มาจากมนุษย์เฮาธรรมดานะคะ แต่เพิ่นสละซึ่งเฮือนซานบ้านซองเฮาเนี่ย เพื่อเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเพิ่นดำรุ เพิ่นบ่ได้ว่าหยังเด้ หัวใจของพระพุทธศาสนา ละชั่ว ทำดี ทำจิตใจให้ผ่องใส มีแค่นี้นะคะ เฮาเป็นพุทธศาสนิกชนคนพุทธเนี่ย เฮาจะถามเอาแค่สามข้อนี่มาพิจารณา ไปเถอะ ไปวัดน่ะ ไปวัด ศาสนาของเฮาสอนให้คนทำดี คิดดีทำดี แต่ว่าพระภิกษุสงฆ์ท่านเป็นคนธรรมดานะคะ แต่ละเฮือนซานบ้านซอง ไปออกบวชเป็นตัวแทนของพระพุทธศาสนา ทำศาสนกิจ ซึ่งมันก็แล้วแต่นะคะ มันก็นานาจิตตังเนาะ เกิดเป็นมนุษย์นี่ ก็สุดแสนประเสริฐแล้ว แต่ว่าคนสิประกอบกรรมหยังน่ะ มันก็แล้วแต่เนาะค่ะเนาะ เฮาก็บ่ฮู้ดอกว่าไผเฮ็ดหยัง เฮาฮู้แต่ว่าเฮานี่ล่ะ เฮานี่พยายามทำดีนะคะ ถามว่าจิตชั่วๆมีบ่ มีนะคะ ผู้เว้าอยู่นี่ก็มีคือกันนะคะ เรายังมีรัก โลภ โกรธ หลง ลำเอียง เห็นแก่ตัวก็มีด้วยกันทั้งสิ้นนะคะ พี่น้อง มื้อนี้ก็เว้าแค่นี้ซะก่อน ทดสอบ ทดสอบนะคะ สวัสดีค่ะ